สวัสดีครับพบกับผม First Moto-Touring นะครับผมวันนี้ผมจะมาติด ตั้ง rack นะครับผม rack ข้างกับกล่องข้างฮีโร่นะครับกับรถรุ่นนี้ นะครับ ซี บี สามร้อย อาร์ นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับขอทำก่อนแป๊บหนึ่งครับอ่าพอดีผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการติด rack นะเดี๋ยวจะมาติดกล่องต่อตอนนี้ติด rack ซี บี สามร้อย อาร์ นะครับผมซึ่งเป็นรูปทรงเนี่ย เป็นทรง Neo Cafe นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วก็คล้ายกับตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผม ตัวนี้ก็จะใช้วิธีการยึดจากด้านท้ายนะครับผมที่ด้านท้ายเอามาเหล็กฉากสองตัวนะครับต่อบูทมาสองอันนะครับแล้วก็โยงจากพักเท้าหน้านะครับผมหนึ่งชุดนะครับขึ้นมาซึ่งตัวนี้จะจะไม่เหมือนตัวอื่นเพราะว่าพี่เขาใช้ rack ตัวนี้มาเขาเจาะตรงนี้มาครับผมสามารถยึดตรงนี้ได้เลยถ้าไม่มีให้ใช้ตัวคอร์สข้ามไปข้างหลังนะครับผมมาดูด้านล่าง นะครับ โอเคลองดูนะครับผมจะติดฝั่งนี้ นะครับผมเหตุผลที่จะติดชันอย่างนี้นะครับเพื่อหลบท่อ นะครับโอเคเดี๋ยวดูดูตอนติดกล่องอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบ อ่านะครับผม โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ เจ้า ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ นะครับติด กล่องข้างนะครับแล้วก็แหลกข้าง Hero เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะครับ เป็นกล่องเปิดบนนะครับผม นี่ ติดตั้งไฟเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูสวยไหม อืมเดี๋ยวลงมาดูข้างล่างต่อแล้วกันเนาะ เรามาดูเต็มๆกันนะครับนี่ออกมานอกร้านแล้ว สวยมาก เต็มคัน สวยมากเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู อันทันทัน โอ้โห โอเคครับถ้างั้นเราก็ ฝากร้านไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาสวัสดีครับ